เอาแล้วครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ Miko Series Season Pass นะครับผมก็วันนี้เราจะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่าคารินกันนะครับผมก็ความสามารถพิเศษของคารินนะครับผมก็คือจะเป็นการคุมลูกเต๋า การขโมย marble แล้วก็เมื่อทอยลูกเต๋าผ่านนะครับผมเตะนะครับผม5ช่องหน้าแล้วก็ 60% สลายการนางฟ้า ซึ่งสลายการนางฟ้าเยอะมาก แต่วงเล็บนะ ไม่มีออกเกาะไม่มีออกเกาะ ซึ่งแน่นอนมึงตกเกาะเมื่อไหร่นะไอความชิบหายไม่มาแน่นอนนะครับผมโอเค ส่วนพิเศษลูกเต๋าดำนะครับผมแน่นอนผมเลือกเป็นลูกเต๋าดำเพราะว่ามันต้องได้3หลังด้วยกันนะครับผมแน่นอนว่าเป็นการสร้างย้ายบังคับที่ยืนนะผมแล้วก็ 55% ดึงฝ่ายตรงข้ามภายในแถว อันนี้น่าจะแบบมีความแบบว่าพิเศษหน่อยนะผมแน่นอนด่านที่เราจะเล่นเราจะไปเล่นแผนที่สเก็ตกันนะครับผมบอกเลยว่าเป็นแผนที่ที่ถือว่า ก็ เป็นแผนที่ที่ถือว่าเหมาะกับน่าจะเหมาะกับคารินนะ โดยส่วนตัวแล้วน่าจะเหมาะกับคารินนะครับผมเพราะพื้นที่มันก็ถือว่ากว้างอยู่เช่นกันนะครับโอเคเดี๋ยวก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะมารับชมกันนะครับผมว่าคารินมันยังไงด้วยแล้วกันนะผมคือโดยส่วนตัวแล้วผมมันจะเล่นแต่เอลิเซ่ไง แต่ช่วงนี้ก็จะต้องแบบว่าไหนๆก็ทำคลิปเป็นน้องคารินไปด้วยแล้วกันนะผมบวกกับลูกเต๋าที่ผมไม่เคยแตะเลยนะผมซึ่งลูกเต๋านี้มันเป็นลูกเต๋าพิเศษมังกรดำ คือถามว่าเล่นยากไหมก็น่าจะแอบยากเหมือนกันนะครับผมเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับผมไปลุยกัน เอาแล้วครับผมก็คราวนี้เรามาคุยกับเอลิเซ่เนาะซึ่งแน่นอนตัวละครเอลิเซ่บอกเลยแม่งโคตร meta สำหรับ ช่วงเนี้ยเยอะมากนะครับผมก็ ถามว่า มาเล่นตัวนี้มีสิทธิ์ตายสูงไหมก็ อาจจะสูงอะ เพราะแน่นอนว่าเอลิเซ่ถ้าเกิดใครเล่นเอลิเซ่บวกเต่าอีกาบอกแล้วเชี่ยมากคือเป็นอะไรที่ถือว่า น่ากลัวมากนะผมโหมึงทอย double เอ้ยเกรงใจหน่อยก็ได้โอ้โห มึงเปิดมาทีคือ มึงกะจะฆ่ากูเลยเนาะ โอ้โหดูดอีกนั่นไงคูณ5โอ้แล้วแพงด้วยนะประเด็น 11M ครับอ่ะ ใช้นางฟ้าไป ยังไม่ตัดแต่ผมว่าไอ้รอบต่อไปอ่ะน่าจะซวยผมหน่อยแล้วกัน รอบต่อไปน่าจะซวยผม โอเคเบิ้ล4ลูกต่อ double อีกเชี่ยมึง ได้ถี่แท้ โอ้โห เนี่ย <laughs> เอ้ยแต่มันไอ้นี่แต่มัน skill ไม่ออก skill ไม่ค่อยออก ไหวอยู่ไหวอยู่ใช้อีกไหมเอ้ยไม่ใช้เฮ้ยเบิร์น เฮ้ยโอเค ได้ยังได้อยู่เกมมันยังรักเราอยู่เว้ยมาแล้วโอเคขออะไรดีๆหน่อยได้เป็นโอ้โหแต่ฝุ่นโลกว่าเรามีเหี้ยอะไรถามจริง ว่ามาทำไมโอเคโดดครับ ดูดไหมดูดโอเคเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ โอเคครับผม เดี๋ยวผมต้องทอย2อะทอย2ได้ปะ ทอย2แล้วก็ต้องพยายามทอยได้11อะ ได้ค่าผ่านทางสูงสุด โอ้โห เชี่ยนี่แม่งดีจัดอันนี้ดีอยู่นะ เปิดครับขอใช้ค่าผ่านทางสูงสุดครับอันนี้ดีอันนี้ดี อันนี้ดีอยู่อันนี้ดีอยู่11เลยครับผม11เลย โอเค ไปเลยสเก็ตแล้วก็สเปรย์ ขออะไรจำๆหน่อยเป็นอุ้ยเต่า double เจ๋วมา ดูดไหมไม่ดูดโอเค ต่อ double ครับ คือมันจะยากตรงที่ว่าตอนนี้เอลิเซ่สามารถโจมตีเราได้แล้ว ใต้ฝุ่นโลกโอเคเฮ้ยเดี๋ยวแต่มึงมาดักหน้ากู โอ้โห เฮ้ยแต่ นี่ไม่ออกไหวอยู่ไหวอยู่โอเคครับต่อไปจะใช้อีกไหม ใช้อีกไหมโอ้โหเบิ้ล2อีก โอ้โหแต่มึงออกดีดี อ้าวโหแม่เหล็ก ชี้หายของแท้ โอ้ my goodness อ่ะกู้ครับ แต่แถวนี้ไหวอยู่ เพราะผมมีเต่าเบิ้ลอยู่ อย่าบอกออกอีกนะถ้ามึงออกอีกนี่คือกูจะกรี๊ดเลยนะกูจะกรี๊ดเลยนะ โอเคเต่าเบิ้ลครับ12ครับ ไม่ต้องแบบใช้คู่ขี้แล้วว่ารอบเนี้ย สเปรย์เอาออกครับ แล้วคุณโลก งออกมา เฮ้ยเดี๋ยวเรามี skill เตะหน้าหลังนี้ดีกว่า12ไป แจ๋วไป เตะ ไม่เตะครับขอเอ๊ะ ได้อยู่ได้อยู่ แต่ค่ามันทางเรายังไม่แพงอ่ะ ฉะนั้นเราจะเล่นยากครับ เล่นยากอยู่นะ โอเค105ครับ ได้อะไร ค่าผ่านทางสูงสุด ผมเอาตรงนี้ อ่ะ โอเคจบ turn ครับ แต่ดูดีอยู่นะ ดูดีอยู่ดีอยู่ อ่ะ skill ออกไอเชี่ยชิบหายแล้ว อันนี้คือความชิบหายของผมแล้ว ขอ10 โอ้ จะบอกมึงออกอีกถ้ามึงออกอีกนี่กูจะกรี๊ดไหมงะ ค่าผ่านทางสูงสุด แล้วก็เป็นไปได้คือขอแบบ ขโมยมาเบิ้ลแบบจึ้งๆได้ปะ ขอขโมยมาเบิ้ลแบบจึ้งๆหน่อยขโมยมาดิโอเค แจ๋วครับ โดด อุ้ยโดนหนักอยู่นะเอ้ยไม่ออกทอย สองโอ้ทอยสองครับ ทอยสองแล้วทอยให้อีกทีนึง ได้อยู่นะ แล้วก็ทอยห้าครับ โอเคแจ๋ว ได้เป็นอู้ขโมยมาเบิ้มภายในแถวเอ้ยสเก็ตแจ๋ว แล้วก็อย่างนี้นี่ เอ้ยเต่า double แจ๋ว ผม เอาดิมึงต้องโดนสักตัวมึงต้องโดนสักจุดอะมึงต้องโดนสักจุดดิวะ มันนี่ เจ็บอยู่ 33M คือถ้าเกิดมันทอย2มันก็จะเสียแต้ม เอาดิผมวัดดวงเลยคือ ผมไม่เคยเล่นอะไรแบบวัดดวงเลยนะจริงๆ ไม่ทอยได้5ว่ะ เฮ้ยเอาจริงดิ คิวออกครับ แม่เหล็กออกย้ายออก ไม่ถึง ตรงนั้นเท่าไหร่อ่ะ 14M ผมทอย12ได้อยู่ อ่ะ มีเต่าเบิ้ลใช้ ผมขอ6โอเค แจ๋ว เต่าเบิ้ลดิ มันต้องอย่างนี้ดิวะ โอ้โหกูรักเลยกูรักเลย <laughs> กูรักเลยเฮ้ยแม่ง โคตรชอบเลย ผมขอ เต่าเบิ้ล นะ เอาดิ กูจะเอามึงให้แห้งเลย 4ครับ4 6ก็ได้โอเค เรายังมี ความสามารถสี่โอ้โหแม่งดูดดีไอ้เชี่ยแต่ skill แม่ง โอ้ดูดดีจัด ดูดีอยู่นะ ตัดน้องฟ้า แล้วก็ทอย7ครับผม ทอย7ผมขอไอ้นี่ ค่าผ่านทางสูงสุด แล้วก็ผมเลือกที่จะอุดเลย ผมอุดเลยครับ โอเค มึงต้องทอย3อ่ะถ้ามึงทอย3เก่งนี่มึงสุดยอด เฮ้ยทอยเบิ้ล2ว่ะ รู้แต่เขา มีสิทธิ์โดนอยู่นะเอาทอย5เอา เลือกแลกเปลี่ยนมาชิบหายแล้ว เดี๋ยวไอ้แลกเปลี่ยนมาเบิ้ลอะชิบหายของจริง ยังไม่ตัดการเงิน12ได้ปะ12ครับต้องรีบโจมตีครับผมถ้าเราไม่รีบโจมตีเราแพ้ อันนี้ชิบหายของจริง เดี๋ยวตำแหน่งยืน ไม่ ขอ10แล้วดูดได้ดูดเลยดูดได้ดูดเลย อุ้ย ไม่รับ ขอเป็น ดูได้ดูดเลยครับ โอเค อุ้ยเชี่ยถ้าแลกเปลี่ยนมาเบิ้ลนี่คือผมซวยนะเอาจริง โอเค เกือบแล้วเกือบแล้วอันนี้คือเกือบจริงถ้าเกิดแลกเปลี่ยนมาเบิ้ลคือกูซวยอ่ะคือกูจะซวยหนักมากเลยอ่ะ เอาแล้วครับผมตาที่2เราก็เจอกับอิลิเซ่คนเดิม <laughs> คนดีคนเดิมจนได้เนาะไอ้เชี่ยแต่แม่งยอมรับนะแม่งยากอยู่นะ ยอมรับว่ามันยากจริงคือถ้าเกิดใครที่ ยังไม่เคยเจอแบบนี้นะบอกเลยมึงมีแต่หินกับหินอะ โอเคครับผม double 4ผมขอใต้ฝุ่นโลกก็ถามว่าใต้ฝุ่นโลกดีไหมมันก็ดีอยู่นะจริง ทอ2 12ดีป่าวะ ทอย2ทอย2ทอยอันนี้ดีกว่า2แล้วกัน แบบนี้น่าจะง่ายกว่า แล้วก็ขอเลื่อนเป็นทอย9โอเค ว่ายังดีอยู่ผมขอสเปรย์เลยคือการที่จะเล่นอย่างเงี้ย คือยอมรับนะว่ามันยากอยู่นะแต่ผมขอแบบนี้แล้วกัน มา อย่างน้อยห่างจากไอ เป็นไปได้อะเวลาเจออิลิเซ่เจออะไรก็แล้วแต่ต้องรีบตีห่างอะถ้าไม่ตีห่างนี่คือจบเลย เคเบิล4โอเค skill ออกครับ แต่เราอยู่ห่างอยู่ นางโจมตีไม่ได้ สร้างจุดสตาร์ท ถือว่าคิดหนักอยู่นะ เอาจริง หรือว่าเน็ตผมเน่าวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เฮ้ยไม่จัดด้วยเฮ้ย ผมว่า น่าจะเป็นที่เขาแล้วล่ะ <laughs> โอเคจัดครับ จะโดดไหนไอ้นี่ดิ อ้าวเฮ้ยผมขอใช้ใต้ฝุ่นเลย เอาออกไปก่อน ตอนนี้เงินมีอยู่เยอะอยู่นะ12ดีป่าวะ 12ดีกว่าไป2ครับขโมยเงินมาดิไม่ขโมยเฮ้ยแต่เตะออก แจ๋ว เตะออกนี่ถือว่ายังดีอยู่อ่ะผมไม่ทำอะไรเลย แล้วก็ทอย12เป็น9ได้เลย สร้างอะไรมาอุ้ยแจ๋วสวย โดน จุกอยู่นะ 6M อุ้ยถูก โอเค ทอย10ผมยังมีนางฟ้าเล่นอยู่ เอ้ยแต่ skill ไม่ออก <laughs> ไม่ไอ้เหี้ยเอาจริงๆนะฝ่ายตรงข้ามเป็นผมผมก็กรี๊ดอะยังไม่ใช้สเปรย์ทอย12ครับ เฮ้ยแต่ทอยแม่นอยู่นะไอ้เหี้ยแม่งทอยแม่นกว่าเอลิเซ่ที่ผมเล่นอีกนะ แจ๋วแจ๋วเลย ดูดครับ 18M โจกอยู่นะ โจกอยู่นะ นางฟ้าตัดอะต้องตัดนางฟ้าแล้วอย่างเงี้ย ไม่โอ้โห ไม่เพิ่มค่าเอ้ยขอเพิ่มค่าผ่านทางหน่อยแล้วกัน ทอย2ได้เปล่าวะแต่ถ้าทอย2นี่แม่งก็น่าจะฟลุกทอย2ครับฮันนะ เฉียว แลกเปลี่ยนมาเบิร์ดเว้ยอีนี่ต้องเก็บอีนี่ต้องเก็บอีนี่แม่ง ตัวเกม ดูดครับ เอาดิ ไอเชี่ยแต่แม่งโดนหนักอยู่นะ ถ้ามึงสู้นี่คือมึงเก่งอะ ตัดนางฟ้าไหม60 เปอร์เลยนะ ตัดนางฟ้าเลย ตัด ขายเมืองครับ สงสัยแม่งจะเก็บนางฟ้าไว้เล่นแน่นอนอะ คือผมสามารถทอย3แล้วเป็นสเก็ตบอร์ดอะแล้วถ้าเกิดดูติดคือจบ มันก็เล่นไม่ได้ละ เอาดิกู้เงินทอย3ครับ ทอย3โอเคผมไป นี่เลยขโมยมาเบิลแม่งมีแต่ที่ผมอยากได้ทั้งนั้น ดูเลย โอเคจบน่าจะจบถ้าตัดนางฟ้าได้คือจบครับ ย้ำนะตัดนางฟ้าได้คือจบ โอเคจบไปที่เรียบร้อยนะผม เชี่ยแม่งโคตรมันเป็น อะไรที่ถือว่าแม่งโคตร finale อะเชี่ย เอาแล้วครับผมตาสุดท้ายเรามาเจอกับพระสุทนชุดแต่งงานและแน่นอนว่ามันเป็นบอทด้วยแล้วกันนะครับผมคือก็ไหนๆก็เป็นตาสุดท้ายแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะเล่นให้มันจบๆไปเลยแล้วกันนะครับผมก็ คือส่วนตัวนะเดี๋ยวผมขอเล่าก่อนเลยนะผมจะได้ปิดคลิปเลยเนาะคือส่วนตัวคารินอ่ะมันเป็นตัวละครที่ถือว่ามันเป็นแผนที่เฉพาะอ่ะ เดี๋ยวไอเชียบอทเฮ้ยโอ้โหมึงขโมยงานอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหไม่น่านี่เลยไม่น่าบอกว่าบอทอ่อนเลย เชี่ยแต่บอทแม่งใช้ของอย่างนี้ได้นี่ถือว่าน่ากลัวอยู่นะ ถือว่าน่ากลัวอยู่น่ากลัวอยู่แม่งตัดเหลือ 5M เย็ดเข้ ประมาทไม่ได้ประมาทไม่ได้อันนี้ประมาทไม่ได้โอเคครับผมเดี๋ยวจะเล่าความพิเศษของคารินคือคารินจะเป็นตัวละครที่ถือว่า มันต้องเล่นกับด่านนี้โดยเฉพาะนะครับผมมันต้องเล่นกับด่านของมันโดยเฉพาะเลยเพราะว่าตัวความสามารถพิเศษของคารินแน่นอนมันมีเรื่องของการขโมย marble มีเรื่องของการตัดนางฟ้าแล้วก็มีเรื่องของการเตะนะครับผมซึ่งเตะถามว่าจำเป็นไหม คือมันจำเป็นนะเอาจริงๆ เตะนี่ถือว่าจำเป็นมากสำหรับ การเล่นแบบนี้นะครับผมฉะนั้นเป็นไปได้ถ้าเกิดคุณอยากจะเล่นคาริน แนะนำว่าคุณต้องแต่ผมแนะนำอย่างหนึ่งว่าลูกเต๋าแบบเป็นไปได้ลูกเต๋าใช้ลูกเต๋าที่ผมเล่นก็ได้นะไอ้ลูกเต๋าล่าสุดอะ ไอ้ลูกเต๋ามังกรดำผมว่าอันนี้แม่งเป็นลูกเต๋าที่ผมรู้สึกว่ามัน work มาก ลูกเต๋า มังกรดำอะถือว่า work อยู่ ไม่ใช่ไม่ work มัน work มากนะครับผมโอเคแล้วก็ทอย4ไป double 4เนี่ยขโมยเงินเนี่ยมันถามว่าป่วนไหมไม่ป่วนนะ ป่วนแบบป่วนมากๆเลยใครเจอนี่คือ บอกเลยว่าแม่งแบบมีร้อนอะมีร้อนกันบ้างอะบางทีอะส่วนตัวผมรู้สึกว่าคารินมันเป็นตัวละครที่ มันก็เล่นได้อะเนาะ ถ้าเล่นขำๆอะเล่นได้แต่ถ้าเกิดเล่นจริงจังผมแนะนำว่าอย่าเลยดีกว่าเพราะว่าคารินมันก็ต้องใช้มัน เงื่อนไขมันเยอะหน่อยอะ เรื่องการเตะเรื่องของค่าผ่านทางเรื่องของเฮียแม่งก็ขโมยเงินกูอีกมึงเลิกขโมยเงินกูสักครั้งหนึ่งจะเป็นอะไรที่ดีประเสริฐศรีอุ้ยแต่ก็พายุโอ้โหแต่บ้านผมก็เยอะเหมือนกันนะเอาจริง มึงขโมยมาขโมยกลับอะเอาดิ ขโมยงานขโมยกลับแต่ว่าถ้าเกิด คือคารินมันต้องใช้ของเยอะอะ ผมต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ถ้าเกิดแม่งไม่ใช้ของแม่งก็ถือว่า มัน <laughs> ก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวใกล้จะจบแล้วเอาให้มันจบๆเลยเชียนี่ก็ตายยากชิบหายนี่ขนาดมึงเป็นบอทนะเนี่ย น่ามึงเป็นบอทนะเว้ยโอ้โห เกมกูค้างอีกมาทางเพิ่ม มา โดดโอเค ดูดโอเคน่าจะจบแล้วล่ะ เพราะว่ามันบังคับล้มละลายอยู่แล้วไง ก็สำหรับถ้าเกิดใครชอบนะครับผมอย่าลืมมาฝากกดไลค์ฝากกด sub กันด้วยกันเยอะนะครับผมใกล้จะ 1,200 sub แล้วอีกนิดเดียวเองขอให้มันถึง 1,200 sub แล้วกันจะเป็นอะไรที่ถือว่าดีอย่างยิ่งเลยนะครับโอเคซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย